เสียงฝีเท้าของเด็กชายคนหนึ่ง ก้องอยู่ในบ้านเงียบสงัดกลางป่าของรัฐโอไฮโอ เจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เป็นลูกชายคนโตในครอบครัวที่ดูเหมือนปกติ แต่สิ่งหนึ่งที่พ่อแม่ไม่รู้ คือลูกชายคนนี้มีความเงียบที่ลึกเกินไป เงียบจนน่ากลัว เจฟฟรีย์เริ่มสนใจซากสัตว์ตั้งแต่ยังเล็ก เขาเก็บกระดูกจากสัตว์ที่ถูกรถชน นำมาผ่าดูโครงสร้างภายใน ต้ม ล้าง และเก็บไว้ในกล่องไม้ใต้บ้าน โดยเชื่อว่ามันสวยงามในแบบของมัน นั่นคือครั้งแรกที่โลกได้เห็นร่องรอยของเงามืดที่ยังไม่มีใครเข้าใจ เจฟฟรีย์โตขึ้น ท่ามกลางบ้านที่ทะเลาะกันบ่อยครั้ง พ่อแม่ของเขามีปากเสียงจนถึงขั้นแยกทาง ในขณะที่ภายนอกเขาเป็นแค่เด็กชายเงียบขรึมที่ไม่ค่อยพูด ภายในจิตใจของเขากลับเต็มไปด้วยความสับสน ความรู้สึกโดดเดี่ยว ความอยากควบคุม และความหมกมุ่นทางเพศที่เชื่อมโยงกับร่างไร้ชีวิต ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด หลังจากพ่อแม่หย่าร้าง และเขาถูกปล่อยอยู่บ้านลำพัง เจฟฟรีย์ขับรถเล่นไปเรื่อยๆ จนเจอชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อ สตีเวน ฮิกส์ ที่โบกรถอยู่ข้างถนน เขาชวนเข้าบ้าน ดื่มเบียร์และพูดคุย แต่เมื่ออีกฝ่ายจะกลับ เจฟฟรีย์รู้สึกกลัวการถูกทิ้งอย่างรุนแรง เขาจึงใช้ดัมเบลทุบชายคนนั้นจนเสียชีวิต จากนั้นแยกร่าง ละลายชิ้นส่วนบางส่วน และเก็บกะโหลกไว้ใต้เตียง การฆ่าครั้งแรกจุดไฟที่เขาไม่สามารถดับได้อีก หลังจากฆ่า เขาพยายามจะใช้ชีวิตแบบปกติ เข้าเรียนมหาวิทยาลัย สมัครเป็นทหาร แต่เขาไม่เคยทนอยู่ที่ไหนได้นาน เพราะเสียงในหัวนั้นยังอยู่ เสียงที่เรียกร้องใครบางคนมาอยู่กับเขาตลอดไปอีกแล้ว ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดาเมอร์ย้ายไปมิลวอกีและเช่าอพาร์ตเมนต์เล็กๆ สิ่งที่เริ่มจากความเหงาได้กลายเป็นวงจรของความตาย เขาเริ่มพาชายหนุ่มมาที่ห้อง ให้ยาและฆ่า เก็บชิ้นส่วนศพไว้ในตู้เย็น บางครั้งเก็บทั้งศพในอ่างอาบน้ำ เสียงในหัวเขาเริ่มนิ่งลงในห้องที่เต็มไปด้วยความตาย เพื่อนบ้านเริ่มสงสัย เพราะกลิ่นเหม็นเน่าขึ้นเรื่อยๆ แต่เจฟฟรีย์ตอบว่าตู้เย็นเสีย พร้อมรอยยิ้มสุภาพ จนไม่มีใครกล้าคิดว่าภายในห้องเขานั้นเต็มไปด้วยกระโหลก ตับ แขนขา และถังละลายศพที่เหมือนมาจากฝันร้าย ในหนึ่งคืน ดาเมอร์จับเด็กชายเชื้อสายลาวอายุเพียง สิบสี่ ปี ให้ยาแล้วทำพิธีการเจาะกระโหลก หวังจะให้เป็นซอมบี้ที่ไม่หนีไปไหน แต่เด็กชายหนีออกมา ทั้งที่ยังมีกุญแจมือแน่นข้อมือ แต่ตำรวจกลับเชื่อคำพูดของดาเมอร์ว่าเป็นแฟนกันทะเลาะกัน พวกเขาจึงส่งเหยื่อกลับเข้าไปในนรกด้วยมือของตัวเอง หลังจากรอดจากตำรวจ เจฟฟรีย์รู้สึกมั่นใจมากขึ้น เขาเริ่มฆ่าถี่ขึ้น เริ่มกินเนื้อเหยื่อ บางส่วนย่างบนเตา ราดเกลือ กินพร้อมเบียร์เย็น เขาบอกตัวเองว่าการกินคือการรวมร่าง มันทำให้เขาไม่โดดเดี่ยวอีกเลย ในห้องพัก สองหนึ่งสาม เขาสร้างแท่นบูชาจากกระดูกและกระดูก จัดเรียงด้วยศิลปะอันเยือกเย็น ตั้งเทียน สร้างอาณาจักรที่มีเพียงเขากับศพ ในความคิดของเขา เหล่าเหยื่อคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาต้องรักษาเอาไว้ แม้จะทำทุกอย่างเพื่อดับความเหงา เสียงในหัวเขาก็ยังคงเรียกร้อง ให้เขาทำมากกว่านั้น เขาพยายามจะหยุด พยายามเลิก แต่เหมือนโดนลากกลับทุกครั้ง จิตใจเขาเริ่มแตกออกเป็นชิ้นเล็กๆน้อย ทุกครั้งที่เขาเก็บใครไว้ได้สำเร็จ เสียงในหัวเขาก็เงียบลง เหมือนเขาได้มีคนอยู่ด้วยจริงๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่กี่วัน เสียงนั้นกลับเริ่มดังขึ้นอีก มันเป็นเสียงที่ไม่มีคำพูดชัดเจน เป็นแค่แรงกดดันหนักๆในอก ความกลัวว่าจะถูกทิ้งอีกครั้ง ดังหลุมดำดูดความสงบลงไปหมด เขาหวังว่าจะหยุดได้ เขาเคยพยายาม ไม่ออกไปไหนหลายสัปดาห์ ล้างห้อง ทำความสะอาด ปิดม่าน แต่มันก็ไม่พอ เสียงนั้นยังตามเขาทุกคืน วันหนึ่ง เขาเดินวนรอบอพาร์ตเมนต์ด้วยอาการเหมือนคนอดนอน เขาหยิบภาพถ่ายเหยื่อเก่าขึ้นมาดู ใจเขาเต้นแรง แต่นิ่ง เขารู้ดีว่า คืนนี้เขาต้องออกไปอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะอยาก แต่เพราะเขาไม่สามารถห้ามได้แล้วจริงๆ หลังจากพาเหยื่อเข้ามา เขาจะเริ่มวางท่าศพอย่างสงบ ราวกับว่ากำลังจัดท่ารูปปั้นในพิพิธภัณฑ์ เขาถ่ายภาพด้วยกล้องโพลารอยด์ทีละภาพ ท่ากึ่งนั่ง ท่าหลับ ท่าที่หันหน้าหาเขา เขาใช้เวลานานกับภาพเหล่านี้อย่างประณีต ไม่ต่างจากศิลปินกับงานประติมากรรม เขาจะเก็บภาพไว้ในลิ้นชักข้างเตียง และมองซ้ำทุกคืนก่อนนอน บางภาพมีกระดาษโน้ตแตะไว้ คืนวันที่เราสนิทกันที่สุด ภาพถ่ายไม่ใช่เพียงการบันทึกความทรงจำ แต่มันคือการยืดอายุของความเป็นเจ้าของ เหยื่อแต่ละรายไม่ได้จากไป พวกเขายังอยู่ในมุมหนึ่งของความทรงจำตลอดไป คืนหนึ่ง ดาเมอร์ฝันถึงสตีเวน ฮิกส์เหยื่อรายแรก เด็กหนุ่มคนนั้นยืนอยู่ในอพาร์ตเมนต์ สวมเสื้อแบบเดิม ผมเปียกฝน ใบหน้าเศร้าหมอง เขาไม่ได้พูดอะไร เพียงจ้องด้วยแววตาตัดพ้อ เมื่อเจฟฟรีย์สะดุ้งตื่น เขารู้สึกว่าทั้งห้องหนาวผิดปกติ หายใจไม่ทั่วท้อง และหัวใจเต้นแรง เขาเดินไปเปิดลิ้นชัก หยิบกระโหลกของเหยื่อออกมา ลูบมันเบาๆ พร้อมพึมพำว่า ฉันยังอยู่ตรงนี้ นายก็ยังอยู่ เราไม่หายไปไหน นั่นเป็นคืนแรกที่เขาเริ่มเชื่อว่า การฆ่าคือการยืดความสัมพันธ์ให้นานขึ้น เขารู้ว่าไม่ใช่ทุกคนอยากอยู่กับเขา แต่ถ้าเขาควบคุมพวกเขาได้ล่ะ เขาเริ่มทดลองแบบที่อธิบายไม่ได้กับตัวเอง เขาเจาะรูเล็กๆที่กระโหลกของเหยื่อ จากนั้นใช้หลอดฉีดยาใส่น้ำเดือดหรือกรดอ่อนๆเข้าไปในสมอง หวังให้พวกเขายังมีชีวิต แต่ไม่มีเจตนารมณ์ บางคนยังขยับได้หลังฉีด บางคนเหมือนจะตื่นแต่ไม่พูด แต่สุดท้ายไม่มีใครรอดจากการทดลองนั้น พวกเขาตายอย่างช้าๆ และทรมาน เจฟฟรีย์เขียนไว้ในบันทึกว่ามันล้มเหลว แต่มันก็ใกล้เคียงมาก คืนหนึ่งในกรกฎาคม หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ดาเมอร์พาชายหนุ่มคนหนึ่งมาที่ห้อง เขาให้ดื่มเบียร์ ใส่ยา และพยายามใช้กุญแจมือ แต่เหยื่อดิ้นหนีสุดชีวิตจนหลุด เขาวิ่งหนีออกมาทั้งที่ยังมีกุญแจข้างหนึ่งติดแขน และพุ่งเข้าหาตำรวจสองนายที่ขับรถผ่าน เขาอธิบายเหตุการณ์อย่างตื่นกลัว ตำรวจลังเล แต่เมื่อได้ยินชื่อเจฟฟรีย์ ดาเมอร์และที่อยู่ พวกเขาจึงตัดสินใจไปที่อพาร์ตเมนต์ สองหนึ่งสาม โดยไม่รู้ว่ากำลังจะพบอะไรที่พวกเขาไม่เคยเจอในชีวิต เมื่อประตูเปิด กลิ่นเหม็นก็พุ่งทะลุออกมาโดยทันที เจ้าหน้าที่เดินเข้าไปแล้วเริ่มสำรวจทีละมุม พวกเขาเจอถังพลาสติกที่เต็มไปด้วยของเหลวสีดำ ตู้เย็นที่มีหัวมนุษย์แช่อยู่ โถชามที่มีอวัยวะภายใน แต่สิ่งที่ทำให้ตำรวจแทบทรุดคือ ภาพถ่ายโพลารอยด์จำนวนมาก วางเรียงอยู่ในลิ้นชัก ทุกภาพคือศพที่ถูกจัดท่าประหลาด พวกเขาตระหนักได้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่คดีฆาตกรรมธรรมดา แต่นี่คือพิพิธภัณฑ์แห่งความตาย เจฟฟรีย์ไม่ขัดขืน เขายอมให้จับตัว และเมื่อเข้าสู่ห้องสอบสวน เขาก็เล่าทุกอย่าง เขาพูดอย่างสงบว่าฆ่าไปแล้ว สิบเจ็ด คน ว่าทำการทดลอง ว่ากินเนื้อบางส่วน เพื่อให้เหยื่ออยู่กับเขาตลอดไป เขาบอกว่าเขารู้ว่าสิ่งที่ทำผิดอย่างไม่น่าให้อภัย แต่เขาหยุดไม่ได้ ตำรวจที่สัมภาษณ์เขาบอกว่า เจฟฟรีย์พูดเหมือนคนที่โล่งใจที่ถูกจับเสียที ข่าวแพร่สะพัดอย่างรวดเร็ว คนทั้งอเมริกาตกตะลึง สื่อเรียกเขาว่าปีศาจมิลวอกี้ ผู้คนแตกออกเป็นสองฝั่ง บางคนโกรธแค้นอย่างรุนแรง ขณะที่อีกกลุ่มกลับรู้สึกหลงใหลในตัวเขา มีจดหมายนับร้อยส่งถึงเขาในคุก บางคนขอแต่งงาน บางคนส่งเงิน บางคนส่งคำสารภาพรัก โลกไม่เคยเข้าใจได้เลยว่าทำไมฆาตกรแบบเขาถึงมีคนชื่นชม ในเรือนจำโคลัมเบีย ดาเมอร์ใช้ชีวิตเงียบๆ เขาเริ่มศึกษาพระคัมภีร์ ขอรับศีลล้างบาป และขอความเมตตาจากพระเจ้า เขาเลิกตอบจดหมายจากแฟนคลับ และเริ่มเขียนจดหมายขอโทษครอบครัวเหยื่อแทน แต่ในหมู่นักโทษ เขายังคงเป็นตัวประหลาดที่หลายคนเกลียด บางคนพูดว่า ปีศาจไม่ควรได้รับการไถ่บาป วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ดาเมอร์ถูกส่งไปล้างห้องน้ำพร้อมนักโทษอีกสองคน หนึ่งในนั้นหยิบแท่งเหล็กขึ้นมาตีเขาจนเสียชีวิตในห้องน้ำ ไม่มีใครร้อง ไม่มีเสียงโวยวาย มีเพียงข่าวประกาศว่า เจฟฟรีย์ ดาเมอร์ เสียชีวิตแล้วในวัย สามสิบสี่ ปี ไม่มีพิธีศพ ไม่มีหลุมฝังศพ มีเพียงเถ้ากระดูก และความทรงจำที่โลกไม่เคยลืม หลังจากเขาตาย เรื่องของเขากลับไม่ตายตามไปด้วย หนังสือ สารคดี ละคร ซีรีส์ และบทวิจัยมากมายถูกสร้างขึ้น เจฟฟรีย์ ดาเมอร์ กลายเป็นเครื่องเตือนใจว่าสัตว์ประหลาดบางตัวไม่ได้หลบอยู่ในป่า แต่อาจอยู่ในอพาร์ตเมนต์ข้างๆเรา และความกลัวที่สุดคือเราไม่มีวันรู้เลย จนกว่าจะสายไป